สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอาจารย์ Singha ราชาฤกษ์ครับฤกษ์งามยามดีเรามาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับชาวราศีมีนนะครับก็เรียกได้ว่าผ่านมาครึ่งปีแล้วเนาะ เวลามันรวดเร็วนะครับแล้วก็ไม่เคยรอใครนะครับก็สำหรับวันนี้ชาวราศีมีนที่คอยเข้ามาฟังนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพเดี๋ยววันนี้ผมอาจารย์ Singha จะมาทำนายให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันนะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งนะครับได้ไพ่ The Lover นะครับอ่า ไพ่ใบที่สองนะครับเกี่ยวกับการเงินนะครับเป็นไพ่สองดาบนะครับ ดุเดือดเลยนะครับ แล้วก็ไพ่ The Sun นะครับสำหรับ ความรักนะครับแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะครับไพ่สุขภาพคือ Knight of Cups นะครับผมอ่า ครับไพ่ The Lover นะครับอยู่ในตำแหน่งของการงานนะครับของชาวราศีมีนถ้าได้ไพ่ใบนี้โผล่ขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้ตกอยู่ใน ตำแหน่งของความรักแต่ว่าตกอยู่ในตำแหน่งของการงาน แต่ไพ่ใบนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเป็นไพ่ที่ดีนะครับแต่ว่าด้วยความที่คุณต้องทำงานกับทีมนะครับกับเพื่อนร่วมงานกับทีมงานกับลูกน้องบริวารก็ตามนะครับ คุณนะครับก็ต้องคอยตัดสินใจให้ดีนะครับมีสติทุกๆการตัดสินใจ หมั่นหาความรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็แสวงหา นะครับความสำเร็จอยู่ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องรับรับฟังคนรอบข้างนะครับคุณต้องเปิดใจให้กว้างนะครับ แล้วคุณก็ต้องมีที่ปรึกษาที่ดีนะครับการที่คุณทำงานร่วมกับคนรักนะครับก็ระวังที่จะมีปัญหากันนะครับหรือบริวารลูกน้องเพื่อนร่วมงานต่างๆนะครับก็ขอให้คุณคิดบวกนะครับแล้วก็นายจ้างนะครับก็มองเห็นคุณอยู่ นะครับให้ความสำคัญยังเมตตาคุณอยู่นะครับในเรื่องของเพื่อนร่วมงานต่างๆก็ให้ความ เขาเรียกว่าให้ความร่วมมือที่ดีอยู่นะครับดังนั้นเรื่องของไพ่การงานเนี่ยผมถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับดังนั้นการที่คุณขยันหมั่นเพียรสู้นะครับแล้วก็เป็น คนที่จริงจังจริงใจแล้วก็เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะมีเพื่อนร่วมงานที่ที่ดีเนี่ยก็ ถนอมน้ำใจกันไว้แล้วก็รักษากันไว้นะครับเอาละครับไพ่ใบที่สองนะครับ เรื่องของการเงินนะครับโอ้โหเป็นไพ่สองดาบนะครับไพ่สองดาบนะครับอยู่ในตำแหน่งการเงินนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจนะครับในเรื่องของการงานไปแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการเงินนะครับการเงินการลงทุนนะครับคุณก็ต้องระมัดระวัง มากๆเลยครับตอนนี้คือถ้าคุณลงทุนไปแบบผีผามเนี่ยคุณจะมีโอกาสเจ๊งได้เลยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นไพ่ที่ลังเลนะครับมีความวิตกกังวลมีความเครียดนะครับแล้วก็ เรียกได้ว่าไม่เห็นเหรียญนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้ช่วงนี้นะครับช่วงกลางปีลงไปแล้วเนี่ยคุณยังไม่มีโอกาส ถ้ามีโอกาสลงทุนนะครับผมแนะนำว่าคุณยังไม่ควรลงทุนในช่วงนี้นะครับการเงินคุณต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายอย่างมากเลยนะครับไม่งั้นมีโอกาส ลำบากแน่นะครับแล้วก็ชักหน้าไม่ถึงหลังแน่นอนนะครับเอาละครับสำหรับตำแหน่งใน เรื่องของความรักนะครับคุณได้ไพ่เดอะซันถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับเป็นไพ่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่มีคู่คนโสดนะครับที่เพ่งเล็งว่าเอ๊ะกำลังมองหาคนรู้ใจอยู่นะครับช่วงนี้คนที่คุณเล็งคนที่คุณจีบอยู่มีโอกาสสานสัมพันธ์ที่ดีแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วนะครับก็จะเติมเต็มนะครับความสุขร่วมกันนะครับเติมเต็มความรักด้วยกันมีโอกาส พากันไปเที่ยวพากันไปทานอาหารอร่อยๆนะครับพากันไปเติมความหวานได้แน่นอนถือว่าเป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของความรักนะครับ ดีใจด้วยครับผมชาวราศีมีนตำแหน่งของสุขภาพนะครับ Knight of Cup นะครับถือว่า ไพ่ในตำแหน่งนี้นะครับเป็นเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็คือก็ต้องบอกว่าช่วงนี้คุณมีการเดินทางนะครับมีโอกาสเดินทางไปต่างจังหวัดมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่ามีโอกาสไปนู่นไปนี่นะครับไม่ค่อยอยู่กับที่นะครับมีโอกาสที่จะต้องพบเจอผู้คนมากมากหน้าหลายตาก็ต้องระมัดระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บด้วยแล้วกันนะครับเรื่องของโควิดก็ยังไม่เบาบางเท่าไหร่นะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยแต่สิ่งที่สำคัญก็คือความที่คุณเป็นคนที่ เจ้าเสน่ห์นะครับเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจาช่างคุยเนี่ยนะครับคุณอาจจะ เนี่ยแหละครับมีโอกาสที่จะต้องไปติดโรคได้นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพร่างกายความที่คุณเป็นคนแข็งแกร่งคนที่ ปราดเปรียวนะครับเป็นคนที่มั่นใจตัวเองสูงก็ไม่ได้หมายความว่าความแข็งแรงความมั่นใจความ ดุดันของคุณจะนำพาให้คุณไม่ป่วยนะครับความที่คุณ บ้างานลุยงานอยากจะทำนู่นทำนี่นะครับมากมายโปรเจกต์เยอะนะครับแล้วก็ ขยันอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดคุณป่วยขึ้นมาก็ไม่คุ้มนะครับดังนั้นทุกๆการเดินทางการเจรจาการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับเอาละครับองค์รวมสำหรับชาวราศีมีนนะครับอาจารย์ Singha ก็ขอทำนายภาพรวมว่าคุณนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับการงานถือว่าดีนะครับแต่ว่าก็คือขอให้ฟังคนรอบข้างให้เยอะนะครับแล้วก็มีสติทุกๆการตัดสินใจส่วนเรื่องของการเงินไม่ค่อยดีนะครับอย่าลงทุนซีซัวนะครับก็หาความรู้เพิ่มเติมก่อนนะครับแล้วก็ในเรื่องของความรักถือว่าเติมเต็มซึ่งกันและกันเป็นไพ่ที่ดีนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะครับช่วงนี้ก็ถือว่า มีความหวานเลยแหละนะครับ ในเรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์การเดินทางด้วยก็ไปไหนมาไหนก็ต้อง save ตัวเองก่อนนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยสำหรับวันนี้ชาวราศีมีนเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์ Singha และทีมงานขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ